ทำเลทองนะครับ เจ้าของยังไม่ได้ติดป้ายประกาศขายด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการของอาริยานะครับ เป็นหมู่บ้านนะฮะ ครับ ยาวเลยฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ดินนะฮะ เก้าจุดหก ตารางวานะครับ เดี๋ยวผมจะจับ หลักกิโลนะฮะ ว่าจะไปถึงเมกะ ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ กี่กิโลนะครับ ตอนนี้ สิบสี่จุดหนึ่งสาม นะครับ เวลานะครับ โอเค ไปกันเลย ติดถนนสาธารณะครับที่ดิน ติดหมู่บ้านด้วยครับ แล้วก็นี่อีกแปลงนึงฮะหัวมุมครับผม นี่ครับ หน้ากว้างทางฝั่งนี้สิบสองเมตร นะฮะ ส่วนหน้าทางเนี้ย สามสิบสองเมตร นะครับ ยาวไปถึงเนี่ยแล้วฮะ นี่ครับ ยาวมาถึงตรงนี้ครับ ตรงต้นเสาเนี่ยฮะ อันนี้เป็นที่ดิน ติดถนนสาธารณะครับ หน้ากว้าง สามสิบสอง เมตร แล้วก็ลึกไปทางนี้ สิบสอง เมตรนะฮะ ติดกับทางเข้าหมู่บ้านของ อาริยาเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ ตรงนี้อีกแปลงหนึ่งหัวมุมนะครับ นี่หัวมุมตรงนี้ ครึ่งไร่ ที่สวยครับ นี่ครับผม เนื้อที่ประมาณครึ่งไร่นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้อีกทีหนึ่ง นะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยครับ ถนนตรงเส้นนี้ออกได้หลายทางนะ ออกเส้นบางนาตราด ออกเส้น กิ่งแก้วนะครับ แล้วก็ สามารถออกทางเส้น เอ่อเขาเรียกหนำแดงครับผม ตรงนี้หมู่บ้านขึ้นเยอะมากฮะ แล้วก็กำลังมีหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ขึ้นเป็นของ เอ พี ครับ จะมีหมู่บ้านเซนโทแล้วก็เดอะซิตี้บางนานะครับ ตรงนี้ขับรถประมาณ ห้า นาทีถึงเมกะบางนาครับ ที่สวยมากครับตรงนี้ <coughs> รายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้อีกทีนะฮะ ติดหัวมุมนะครับ แปลงนี้ติดหัวมุมเลย ติดถนนสาธารณะนะครับ โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงอื่นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ผมกำลังขับไป เมกะบางนานะครับ จะจับหลักกิโลเมตร แล้วก็ จับเวลาไปด้วยครับ จับเวลาก็คือพาชมที่ไปด้วย นะฮะ ที่ฝั่งนี้กำลังเจริญนะครับ เพราะว่า ตรงฝั่งอีกตรงข้ามนะครับ ตรงที่ผ่านเมกะไปฝั่งซอยลาดวินิต ตรงนั้นที่ไม่ไม่เหลือแล้วนะฮะ พวกโครงการพวกหมู่บ้านเขาซื้อกันทำหมู่บ้านขายกันหมดแล้วนะครับ ที่ตรงนั้นก็จะเหลืออยู่แบบว่า ราคาแบบจับต้องไม่ได้แล้วครับ แพงมากครับผม ทีนี้หมู่บ้านก็เลยข้ามมาซื้อที่ฝั่งนี้แล้วก็สร้างหมู่บ้านขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้ต่อไปครับ รับประกันว่า ราคาจะโดดแรงมากนะครับ อยากให้ทุกคนแบบ พิจารณาดูนะฮะ ว่าต่อไปราคาที่จะสูงขนาดไหนนะฮะ หมู่บ้านกำลังขึ้นหลายหมู่บ้านครับ ตรงหมู่บ้านฝั่งไอ้ซิตี้ฝั่งเซนโทซึ่งเป็นของเอ่อบริษัทของ เอ พี นะครับ เอ พี ตอนนี้ก็สร้างฝั่งซอยลาดวินิต เสร็จแล้วขายหมดเกลี้ยงแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังมาสร้างอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันครับ เป็นโครงการ The City บางนาใหม่ครับ แล้วก็หมู่บ้านเซนโทด้วยฮะ ก็เป็น เป็นโครงการที่สอง นะครับสำหรับ City บางนาแล้วก็เซนโทบางนานะครับ อ๋อตรงนี้โอ้ถ่ายไม่ทัน มีอีกแปลงหนึ่งนะฮะ อีกแปลงหนึ่งก็คือเอ่อ สองไร่กว่าๆครับ อยู่แถวนี้นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดที่แต่ละแปลงแยกย่อยให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอจับเวลาไปเมกะบางนาก่อนนะครับ แถวนี้จะเป็นหมู่บ้านเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นของโคโม่นะครับ เป็นของอาริยาฮะ บ้านก็จะอยู่ประมาณห้าสิบตารางวา ส่วนฝั่งนี้ก็ของอาริยาเช่นกันนะครับ เป็นของเอ่อชื่อโครงการ The Color นะฮะ <coughs> ถนนตรงนี้ออก เอ่อออกไปทางเส้นบางนาตราด นะครับ แล้วก็สามารถไปออก เอ่อตรง เส้นเอ่ออะไรอะเส้นกาญจนาครับ กาญจนาภิเษก ก็คือออกปุ๊บขึ้นทางด่วนได้เลย หรือจะไปออกไปวนออกเมกะ แล้วก็ไปออกเส้นบางนาตราดได้เลยครับ สะดวกครับ แถวนี้เจริญนะฮะ อันนี้ข้ามสะพานมานี่ก็จะเป็น โครงการของเอ่อเป็นคอนโดของ A-Space นะครับ A-Space มี นะฮะ คอนโดครับ ฝั่งนู้นก็เป็นคอนโด ของอาริยาเช่นกันฮะ อยู่ติดกับฝั่งเมกาครับ ติดกับอีเกียฮะ นี่ครับออกถนนมาแล้วนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับ มันจะไปยูเทิร์นขึ้นขึ้นสะพานทางด่วนเส้นกาญจนานี่ครับ เนี่ยที่รถบรรทุกวิ่งอยู่ข้างบนเนี่ยครับ ก็คือทางด่วนนะครับ เส้นกาญจนานะฮะ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ เราไปลอดใต้สะพานแล้วก็จะไป เอ่อเข้าตัวห้างเมกะบางนานะครับ อีเกียก็อยู่ในเมกะบางนาครับผม ทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ที่โครงการของ เอ พี นะฮะ ทางนี้ครับ ที่สร้างเอ่อ หมู่บ้านเดอะซิตี้นะครับ แล้วก็เซ็นโทรครับ เนี่ยครับถึง ถึงอีเกียแล้วฮะ ถึงเมกะบางนาแล้ว เห็นไหมฮะ ใช้เวลา เมื่อกี้เท่าไหร่ สิบสี่จุดเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้แล้ว สิบสี่จุดหนึ่งสาม ป่ะ นี่ครับ ตอนนี้ สิบสี่จุดหนึ่งเก้า เรามาถึงอีเกียแล้วครับ เนี่ยครับ ระยะทางเนี่ยครับ เท่าไหร่ สอง แป๊บนึงนะครับ ผมเลี้ยวรถก่อน สองจุด หก กิโลเมตรเองครับ จากที่ดินมานะครับ สองจุดหก กิโลเมตร เข้า เมกะบางนาครับ รับบัตรก่อน เห็นไหมครับ ทำเลทองนะครับ เจ้าของยังไม่ได้ติดป้ายประกาศขายด้วยครับ ผมเอาที่สวยๆมาให้ทุกคนได้ ได้ดูได้เลือกชมกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวมีที่ดีๆผมจะมาบอกทุกคนอีกนะครับ